สวัสดีครับ ชาวชิบะเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ใน War the Vision Final Fantasy เนาะตอนแรกก็กะว่าจะแบบอะไรนะ อ่ามาเจอกันอีกทีวันจันทร์ใช่ไหมแต่ว่าพอดี พี วี ข่าวอะไรทั้งหลายแหล่มันออกมาแล้วก็โอเคเราอัพก่อนเลยแล้วกันสำหรับเฮเลนาเนาะ <laughs> เฮ้ยมี trailer ออกมาอ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้สิใช่ไหม อันนี้ยังไม่บอกนะว่าของ Global จะเข้าไหมแต่ว่า อ่าไม่น่าพลาดใช่ไหม <laughs> แต่ว่าที่น่าสนใจนอกจากเฮเลนาแล้วทุกคนอาจจะ hype คุณแม่ของกาเซล่าด้วยใช่ปะ
行きますわよ。
ก็รอดูว่าจะเป็นยังไงนะ เออเพราะว่านางก็น่ารักเหมือนกัน <laughs> เออแต่ส่วน
海とは素敵なところですね。
อ่าอันนี้ผมกดนะผมจะไม่ข้าม
私、とても気に入りましたわ。
เพราะว่าเป็นธาตุสายฟ้านะครับ เป็นนักเวทธาตุสายฟ้าซึ่ง อ่า
そんなに見つめてどうされましたか？
มันก็ใช้ได้อยู่อ่ะ ก่อนหน้านี้มันมีการ์ดอ่า
さあ、泳ぎましょう。
การ์ดบวกอาจิสายฟ้าที่เป็นการ์ดเวทด้วยใช่ไหมแล้วเผลอๆเดี๋ยว
砂にまみれなさい。
อาทิตย์หน้าจะมี
あら、
การ์ดของ
かわいいこと。
เฮเลนาว่ายน้ำด้วยอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
行きなさい。
เดี๋ยวเราดูกันดูแล้วกันว่ายังไง แต่ผมรู้สึกว่ามันจะมีนะ <laughs> เออ
します。
อ่ะแต่ต่อให้มันไม่มีก็น่าเล่นอยู่ดี
楽しくなってきましたわ。
เพราะว่าถ้า เอ แอล อี ถ้า
思いよ。
ที่เขาโฆษณามาถ้าสองเมตรถ้า
届け。
เอ แอล อี วงใหญ่แล้วติด stop ใช่ป่ะ
ファイナルファンタジー
stop หมู่ อืม
ブレイブエクスビアス幻影戦争。もう少し楽しみましょう。
ประมาณนั้นฮะ <laughs> นั่นแหละฮะ มอนนั่นแม่นายเหรอใช่ไหม <laughs> ประมาณนั้นนะเออ ก็ ไม่มีอะไรมากคลิปสั้นๆสั้นๆมาแล้ว มาแน่ <laughs> ก็ กดครับกดครับน่าจะวันพุธใช่ไหมก็เดี๋ยวเจอกันวันพุธ แต่ว่าวันจันทร์เดี๋ยวมีอะไรจะมาจะไปอีกรอบนึงก่อนอันนี้เป็นสั้นๆนะว่าอ่ะเฮเลนามาแล้วอะไรประมาณนี้เนาะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันนะสั้นๆเลย คลิปนี้ความยาวแค่กี่นาที สองนาที <laughs> เนี่ยนั่นแหละ สิ่งที่คนคาดทุกคนคาดคิดก็มาเต็มแต่ก็ ผมไม่คาดคิดว่าแบบ จะย้อนวัยด้วยไงเป็นตอนคุณแม่ยังสาวด้วยอีก ก็เลยยิ่งหน้าเข้าไปใหญ่ <laughs> เออตอนแรกนึกว่าทำมาแบบเวอร์ชันแบ็คโรดแบบตอนโตอะไรเงี้ยเอาไม่ทำเป็นตอนยังสาวไปอีก สุดยอดเลยแจ๋วมาก โอเค เจอกันครับคลิปนี้สั้นๆเดี๋ยววันจันทร์เจอกันอะไรจะมาจะไปเนาะ โอเคสวัสดีครับ